ปาจีนนี่ต้องเที่ยวอะไรคะเนี่ยปาจีนอ่ะ
ปาจีนไม่หนูไม่มีที่เที่ยวเลยนอกจากบ้านหนูอ่ะ มันไม่มี ที่ไหน <laughs>
น้ำตกนี่ข่าวหรือคุณคะ
น่าจะขุ่นค่ะช่วงนี้ฝนตกหนัก
อ๋อดินอะไรพวกนี้ถูกไหม
ใช่
อืม
น้ำป่าไหลหลากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ว้าว
อะไรอ่ะ
อืม
อุ้ยพี่เหมือนโดนคุกคาม
อันยองเซโย
เอ้ยดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเราไปเราถือกล้องแบบแปลกๆวะอันนี้คืออะไรคะเนี่ยนี่คือโทรศัพท์หรือ iPad หรืออะไรอะ
iPad
แล้วเราถือเหรอ
ใช่
ทำไมถือล่ะคะถือ iPad ทำไมอะ
หนูวางแล้วไม่เฟี้ยวอ่ะ
อ๋อวางแล้วไม่เฟี้ยว มออะไรคะเนี่ยไม่เฟี้ยว
หนูอยู่มห้า
มห้าแล้วเหรอ
ใช
ทำไมหน้ายังกับเด็กมต้นเลยล่ะคะ
่ หนูก็ไม่รู้ไม่หน้าเด็กไง
ใช่หรอจริงปะ อุ้ยผมเราสวยจังเลย
จริง เว้ยพี่หวานหนูปูมากเลย
เออนั่นแหละมันสวยเว้ย
โอ้ยจริงไหมขอบคุณนะคะ
จริง จริงเลยแว่นกลมบล็อกเหมือนโนบิตะเลย
ซ้อมอีกหนูคอสเพลย์เป็นโนบิตะอยู่พี่คอสเพลย์เป็นอะไรคะ
พี่คอสเพลย์เป็นตำรวจค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
หนูเห็นตอนแรกหนูนึกว่าแบบ พวกแบบนักธุรกิจอะไรเงี้ย
เอออะพอๆกันเหมือนเหมือนกัน
<laughs>
อยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ยมห้า
หนูอยู่ปราจีนบุรีค่ะพี่
ปราจีนบุรีเลยเหรอไปอยู่ไกลจังล่ะคะไปอยู่ใกล้ๆพี่มา
ใช่ เอ้ยพี่อยู่ไหนอะคะหนูจะไปตอนนี้เลย
พี่อยู่แถวๆปทุมอะค่ะ
อุ้ยหนูไปบ่อยเนี่ยหนูว่าจะไปปทุมเหมือนกัน
หรอมาทำอะไร
หนูจะไปโอเพ่นเฮาส์
โอเว่นเฮาอะไร
มกรุงเทพ
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเนทค่ะพี่
เนทน้องเนท
ใช่
น้องเนทจะมาเรียน บี ยู เหรอคะหรือว่ามาดูไว้เฉยๆอ๋อว้าวมาทุนมาเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไปดูไว้เฉยๆค่ะ ใช่เพื่อนชวนไป
มา อ๋อมาวันเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเราไม่แบบอยู่กรุงเทพเที่ยวอะไรหน่อยเหรอ
ไม่มีหนุ่มพาเที่ยว รอปีหน้า ถ้ามีหนุ่ม อุ้ย มันก็จะเซ็กซี่เกินนะ
เอ้ยก็หนุ่มก็นี่ไงหนุ่ม
<laughs> เฮ้ย
อยากกินอะไรก็เลี้ยงได้หมดแหละ
วิ
เออ
มันจะดีนะ
อ่ะ เลิศ เลิศเลยค่ะเลิศ น้องอะไรนะขออีกที
ค่ะ
น้อง
เนทค่ะเนท
เนทเนทกาแฟเนทกาแฟ
ใช
พี่ชื่อเวฟนะคะ
่ อืม
น้องเนสอ่าแล้วแล้วเราก็ไปตอนเช้าแล้วก็กลับตอนเย็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำทำไม ไม่มีเพื่อนอยู่ที่นี่เหรอ
<laughs> มีอยู่ไม่รู้หนูไม่มีตังค์
ไม่มีตังอะไรคะ
หนูไม่มีตังค์ไงต้องไปกลับไม่มีที่นอน
เอาก็ไปนอนกับเพื่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได
อาจ้จะห้องพี่เตียงพี่ว่างนะข้าง
โว้ย หนูนอนในตู้ข้างหลังพี่ได้ไหมคะ
ๆได้ได้
อุ้ย
บ้าพี่จะให้ผู้หญิงนอนตู้ได้ยังไงล่ะเดี๋ยวพี่ไปนอนตู้เองน้องก็นอนเตียงไป
<laughs>
ใช
เดี๋ยวหนู่เสียสละให้ก็ได้เดี๋ยวหนูนอนในห้องน้ำ
ว้าวเลิศมากเลยค่ะจะมา
อืม
จะมาบียูนี่เดินไปนิเทศเหรอ
อะไรนะคะ
มาบียูนี่เดินไปนิเทศเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอาไปเรื่อยมาเที่ยวเฉยๆประมาณนั้น
ใช่ใช่เพื่อนพาไปไหนหนูก็ไปหมดอะ <chuckles>
น้องเนสสนใจแจกวาร์ปไหมฮะ
อุ้ย ใช่ค่ะพี่
อุ้ย อ่า
อุ้ยพี่ stream อยู่ปะเนี่ย
stream อยู่นิดนิดน้อยน้อยๆเอ้ยคนดูไม่เยอะคนดูไม่เยอะคนดูไม่เยอะ
อุ้ยหนูอายคนดูเยอะไหม อุ้ยหนูขอช่องพี่มั่ง
เอ้ยได้ได้ได้คนดูไม่เยอะ
ไหน ไหน
ไม่เยอะจริงแต่ว่าพี่พี่พี่เอาไปตัดเป็นคลิปลงนะคะ
ไหน อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้ไหม
ได้ไหนหนูขอดูช่องพี่ก่อนเถอะ
อ่า น้องเนส
ค่ะ ใช่ใช่
น้องเนสเป็นใครคะเนี่ย
<laughs> ไม่คลิปคลิปแบบตอนมอต้นมัน mass หนูทำเล่นๆเฉยๆอยู่ดีก็ mass คนเขาก็เลย follow มา
ไอ้เหี้ยห้าแสนเก้าด้วยนะ
<laughs>
โอ้ว้าว
อะไรอ่ะ
อืม
อุ้ยพี่เหมือนโดนคุกคาม
โอ้โห แล้วแมทได้ถูกคลิปมากเลยค่ะ
จริงพี่หนูทำคลิปที่ดีแล้วมันไม่ mass มัน mass แต่อะไรก็ไม่รู้เบียว
ใช่ถูกต้องอ๋อคือยอด sub มาจากคลิปนี้คลิปเดียวเลย แล้วก็ไม่ลงอีกแล้วเพราะกูกลัว
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่เดี๋ยวโดนทัวร์ลง
อุ้ยเลิศมากนะคะเนี่ย
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยเจ๋งมากเลยเลิศมากเลยว้าวว้าวว้าวกินง่ายอยู่ง่ายไหมล่ะคะ
กินง่ายอยู่ง่ายมาก
กินง่ายอยู่ง่ายใช่ไหมก็กินพี่ก็ได้เนาะ
อุ้ย
อาจจะยัง
<laughs>
<laughs> ยังไม่ถึงสิบแปดอาจจะยัง
สองปีเองพี่
เฮ้ยทนได้อดทนได้อดทนเอ้ยลืมถามเลยค่ะมีแฟนไหมคะเนี่ย
ไม่มีค่ะ พี่อย่าลืมโปรโมทให้หนูด้วยนะพี่จะไปลงอ่ะ
เขา เข้าทาง ได้ค่ะ เดี๋ยวคุยกับพี่เดี๋ยวพี่เอาคลิปไปลงก็ตามนั้นเลยค่ะ
อุ้ย
อยากมีแฟนเหรอคะอยากมีแฟนเหรอ
หนูรอชม ยังมีแฟนนิดหน่อยค่ะพี่
ทำไมทำไมถึงอยากมีแฟนล่ะคะ
มากๆมันเหงา
มันเหงาเหรอ
ใช
อืม่ก็มาคุยกับพี่ก็ได้นะคะ
อุ้ย <chuckles>
เอาแหละเอาแหละเด็กคนนี้น้องเนส
เอ้ย
ว้าวชอบจังเลยนะคะคอนเทนต์คอนใจอย่างเงี้ย เรียกว่าเข้ากันได้ดีถ้าเกิดมาถ่ายด้วยกันนี่น่าจะไหลเลยนะคะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยขอบคุณค่ะ จริงไหม
ไหลไปห้องใครก็ไม่รู้
หนูรอ <chuckles>
<laughs> เรา plan ไว้เราจะไปเรียนมอไหนหรือว่ายังไม่ได้ plan
หนู plan ไว้หนูอยากไปเรียนมอเกษตรแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันลองคิดดูอีกที
อ่ะ เกษตรบางเขนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเข้ามาในเมืองแหละ
ใช่หนูไม่อยากอยู่ปราจีนแล้วหนูอยากเข้ากรุงเทพเนี่ยหนูจะหามหาลัยไหนก็ได้ที่หนูแบบได้อยู่กรุงเทพอะ
<laughs> เข้ามานะคะเข้ามาแล้วมาเจอกัน
เอ้ย
เออเข้ามาแล้วมาเจอกัน
หนูรอรับค่าตัว
ได้เลย
เต็มระบบ
ได้เลยได้เลย
<laughs>
<laughs> ปลาจีนนี่ต้องเที่ยวอะไรคะเนี่ยปลาจีนอ่ะ
ปลาจีนอุ้ยหนูไม่มีที่เที่ยวเลยนอกจากบ้านหนูอะมันไม่มีที่ไหน <laughs> ไม่มันไม่มีจริงมันไม่มีจริง
ไม่มีจริง
อาจจะมีน้ำตกอะไรอย่างนี้
อ๋อน้ำตกถูกไหม
ใช่
น้ำตกนี่ขาวหรือขุ่นคะ
น่าจะขุ่นค่ะช่วงนี้ฝนตกหนัก
อ๋อดินอะไรพวกนี้ถูกไหม
ใช่
อืม
น้ำป่าไหลหลากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อุ้ยพี่หนูอายเขาเดี๋ยวเขารู้หมดหนูเป็นคนไงเนี่ย
หรอน้องเนทอุ้ยน้องเนทพี่อยากรู้มากเลยค่ะน้องเนทเป็นคนยังไง
อืมหนูเป็นคนดีหนูเป็นคนดีหนูเป็นคนดี
ว้า ว เลิศมากค่ะเลิศมากโอ้ยสวยน่ารักแต่บางทีจิตใจอาจจะสกปรกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ใช้คำนั้นใช้คำว่าจิตใจอาจจะแบบว่าเรียกว่าอะไรนะมีทฤษฎีอยู่ในใจ
อืมใช่เอ้ยที่จริงอาจจะไม่ได้สกปรกแค่จิตใจ
เป็นทฤษฎีอยู่ในใจ อาจจะไม่ได้ส
อาจจะมากกว่านั้น <laughs> หนูอาจจะสกปรกแบบไม่หรอกที่จริงอ่ะหนูก็สะอาดอยู่นิดนึงก็ได้
หรอเฮ้ยพี่ชอบเลยค่ะคนแบบเนี้ย
อืมจริงหรือเปล่า
สวยแต่ไม่ห่วงสวยเนี่ยชอบเลย
<laughs>
เหมาะกับมาออกช่องพี่มากๆเลย
เว้ยหนูรอคลิปแมสอยู่หนูปักไว้รอเลย
น้องจะดูไม่ดีเอาน้องเพิ่งมห้าอยู่ยังดีกว่า
อืม
เพราะพี่รู้วิธีทำให้มัน mass อยู่แต่ว่ายังดีกว่า
อืม แต่ยังโอเคหนูเข้าใจได้
พี่เคย mass มาแล้วสี่ห้าคลิปมั้งแล้วก็โดนลบออกหมดเลย
อืม อ่า
เออไม่ต้องถามเนาะเพราะว่าเพราะอะไรอ่ะมันยี่สิบบวกละกันเอ
อ๋อ
อ
ใจทุกอย่างโอเคโอเค
มันยี่สิบบวกคนก็เลยดู
โอ้พี่รอหนูก่อนอีกสี่ปีอืม
ได้เลยแสดงว่าทฤษฎีเต็มแปะใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่หนูคนดีหนูคน
ก็แค่สี่ปีเองเนาะ
ใช่อีกสี่ปีพี่รอหนูก่อน
นอแน่นอนค่ะน้องเนสพี่จะรอน้องเนสอยู่ที่ปทุมธานีเสมอค่ะพี่ชอบค่ะมีคอนทง
<laughs>
contact กับสาวๆสวยๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
นี่ ขอบคุณค่ะพี่หนูอยู่ใน list สาวๆสวยๆหนูรู้สึกแบบ
แน่นอนสิคะ
<laughs>
แน่นอนอย่างนี้ไม่เรียกสวยไม่เรียกน่ารักแล้วเรียกอะไรคะเนี่ยอื
อุ้ย
ม อยากให้เจอเชียวนะคะทรงเนี้ยทุบลากเข้าห้องเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เขินอาย โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึง shake hand shake hand ทำความรู้จัก
แรงมาก อ๋อเช็คเห็น
อื ม ดีนะคะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
น่ารักค่ะน่ารัก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยปลาจีนก็แค่นี้นี่นา
ใช่อยู่ใกล้ๆเลยไม่ได้อยู่ไกลเลย <laughs> ขับรถสองชั่วโมงเอง
วิก็ ก็แค่ปากทาง
จริงแค่ปากซอย
ใช่ก็ย้ายย้ายย้ายมาเลยมาย้ายมาขนของมาอยู่กับพี่เลยดีกว่า
แวะได้
เลยแหละเลยแหละ
เลยเหรอ
เลยแหละอ๋อเขาใหญ่อยู่ปาจีนเหรอคะ
อาจจะ นี่เขาใหญ่ปาจีนแล้วก็น่าจะอยู่โคราชด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่แต่ที่ดังๆน่าจะอยู่โคราชปาจีนไม่ค่อยดัง
อ๋อแต่อ๋อแต่ว่าแต่ว่าที่เที่ยวที่ดีที่สุดของปาจีนนี่คือบ้านน้องถูกไหมคะ
ใช่ค่ะบ้านหนูบ้านหนู วิวแบบบรรยากาศมันดีไง <laughs>
รอก่อนนะคะรอโตก่อนนะคะ <laughs> รอโตก่อนนะคะเดี๋ยวพี่จะทำให้ค่ะล้านวิวอะไม่ยากเลยค่ะ
โอเค
แหมมันน่านักเชียว
วิหนูรอแบบอีกสี่ปีอะหนูจะเลื่อนมาเจอพี่อีกปัดมาเจอพี่อีกอะไรอย่างนี้
ก็ถ้าเกิดว่าดวงเราไม่สมพงษ์กันเราก็สร้างดวงขึ้นมาเลย ไม่ยากทุกอย่างสร้างด้วยสร้างได้ด้วยมือเรา
วิ อาจจะจริง
ใช่ หรือกลัวอะไรมี contact กันแล้วอ่ะไม่มีปัญหาปะอ่ะเล่นบ่อยไหมคะโอมิเนี่ย
ช่วงนี้ก็บ่อยอยู่ค่ะมันเหงาเหงา
อ๋อเหรอเหงาเหงาเหรอทำไมล่ะทำไมถึงช่วงนี้เหงาเหงาเพราะอะไร
อืม หนูไม่รู้อ่ะมันไม่มีไม่ค่อยมีคนคุยด้วยเท่าไหร่
อ๋อเพื่อนเพื่อนหายไปไหนหมดคะเพื่อนเพื่อน
เพื่อนหนีไปอยู่กับแฟนหมดแล้วค่ะพี่เพื่อนไม่คุยด้วยเลย
เพื่อนมีแฟนหมดแล้วใช่ไหม
ใช
<coughs> งั้นเราต้องขิงเพื่อนแล้วค่ะว่าเรามาเจอ
่
ใคร
ยูทูบเบอร์เนี่ยหนู ก็จะทักไปขิงอยู่
นี่เลยถ่ายวิดีโอส่งมาให้เพื่อน
กล้องหนูกากในโทรศัพท์มา <laughs>
เดี๋ยวพี่ไปเต้นอย่างเงี้ยกลางวงนิเทศดีไหม
เอาดี
เราว่าเลิศปะ
หนูรอถ่ายคลิป แท็กลง story เลยเนี่ย <laughs>
เกินไป ทำไมเราถึงใส่แว่นคะเนี่ย
เพราะว่าหนูสายตาสั้น
หรอสั้นเท่าไหร่คะ
ประมาณสามร้อยค่ะพี่
สามร้อยหรอ
ใช
อื่ มพอกันเลยนะ
<laughs>
แต่ว่าถึง สายตาจะสั้นยังไง น้องเนสก็ชัดเจน
อืม
<laughs> อะไร ยังไม่ได้เล่น
ไม่ใช่
อย่าเพิ่งออกอาการ
อ๋อไม่หนูแค่อะไรหนูไม่ทำอะไรเลย
ให้พี่เล่นให้เจนก่อนเราให้เขิน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค่
ใช อ่ะเอาไปนะคะ ถึงสายตาพี่จะสั้นนะ แต่น้องเนสชัดเจนสำหรับพี่เสมอค่ะ
อ๋อ
ว้าว
อุ๊ย
อ๋อ แชทบอกว่า เพราะใส่ใจแล้วมันเจ็บก็เลยใส่แว่นเย็ดเฮ้ยอันนี้คมนะ
อืม
อันนี้คม
จริง
อันนี้คมเลย
เสียใจ
หวานเจี๊ยบเลยอะหวานเจี๊ยบเลย
พี่อย่าลืมแปะวาร์ปหนูให้เขาด้วยนะคะ
นี่ไงครับ แปะอยู่นี่ไงเขาเห็นอยู่เขาเห็นอยู่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เขาเห็นอยู่ มาทำปกคลิปค่ะ
โอ้ยทำยังไงดีอ่ะ
ค้างไว้เดี๋ยวพี่แคปเอา
อืม
ไม่ได้อ่ะ ห้ามสั่นนะคะ
หนูขอโทษ
<laughs> ถ้าสั่นจะแคปไม่ได้ค่ะ เทคที่สองนะคะ <laughs>
หนูไม่ไหวอะ
น่ารักมากค่ะ สดใสสุดๆเลยนะคะ น้องเนสปาจีนบุรี
ขอบคุณค่ะพี่
รีบๆโตแล้วมาดังไปด้วยกัน
อุ๊ย ได้เลย
<laughs>
อืม
เลิศมาก เลิศมาก เลิศมาก
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย